ช่วงนี้ตระกูล M ของ BMW ก็มีการกระตุ้นตลาดทั้งปรับอุปกรณ์ หรือจะเป็นการปรับโฉมของ M4 ล่าสุด M5 ก็ได้เปิดตัวโฉมใหม่อย่างเป็นทางการ มาดูกันว่าเขาปรับจากรุ่น M60 ตรงไหนบ้าง ดีไซน์ภายนอกถ้าเทียบกับ M60 ของฝั่ง i5 หรือ i5 พบว่ากระจังหน้าก็จะมีการตกแต่งด้วยกรอบสีดำแทนที่จะเป็นกรอบสีเงินทั้งแผง แต่ยังคงมีไฟ Iconic Grille เหมือนเดิม และเนื่องจากรถคันนี้ไม่ใช่เครื่องยนต์ไฟฟ้าล้วนๆทำให้ช่องต่างๆนั้นก็จะมีการเจาะเพื่อให้ระบายอากาศอีกด้วย และแน่นอนว่าโลโก้บนกระจังหน้าต้องเป็น M5 ส่วนกันชนหน้าก็จะมีการดีไซน์ใหม่ให้ดูอลังการยิ่งขึ้น แม้กระทั่งช่องดักลมที่จะมีขนาดใหญ่โตกว่าเดิม ด้านข้างแน่นอนว่าก็จะมีเส้นสายไม่ต่างกับรุ่นปกติ เพียงแต่ว่าตัวกรอบกระจกหลังสุดก็จะแปะคำว่า M5 แทนเลข 5 ปกติที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี ส่วนชายล่างก็ต้องมีการทำเป็นสีตามตัวรถจากเดิมที่จะมาเป็นแบบสีดำและสเกิร์ตหน้าหลังนั้นก็จะเป็นสีตามตัวรถด้วยเหมือนกันสำหรับล้ออัลลอยก็จะมาเป็นแบบ 5 ก้านลายสามเหลี่ยม แต่ขนาดไม่เท่ากันครับ ด้านหน้าจะมีขนาด 20 นิ้ว และด้านหลังจะมีขนาด 21 นิ้ว สำหรับด้านหลังแน่นอนว่าสปอยเลอร์หลังก็ต้องมาเป็นแบบตูดเป็ด พร้อมไฟท้ายที่จะมีการลมกรอบให้เข้มขึ้น ถ้าเกิดใครสังเกตไฟเลี้ยวกับไฟถอย มันก็เห็นชัดเจนเลยว่ามันจะมาเป็นแบบโทนมืด รวมถึงกันชนหลังที่จะมีการทำดีไซน์ให้แปลกตา แผงทับทิมนั้นก็จะทำเป็นแบบโน้มเอียง พร้อมกันกับท่อไอเสียนั้นที่จะมี diffuser ขนาดใหญ่โต พร้อมกับตกแต่งด้วยกรอบสีดำเงาถึง 4 ท่ออีกด้วย ส่วนบนหลังคานั้นก็จะมาเป็นแบบสีดำลายคาร์บอน เรียกได้เลยว่าตัวรถนั้นอัปเกรดความสปอร์ตขึ้นให้ดุดันได้อีก ภายในห้องโดยสารนั้นไม่ได้ตกแต่งอะไรเยอะมาก นอกจากตัวไฟ Ambient Light จะมาเป็นแบบ two-tone น้ำเงินตัดแดง พร้อมกันกับกราฟิกอะไรต่างๆที่จะอัปเกรดที่ดูสปอร์ตขึ้น แต่ BMW OS ยังคงเป็นเวอร์ชัน 8.5 เหมือนเดิม พวงมาลัยเป็น 3 ก้านก็จริง แต่จะมีการทำตะเข็บบนแป้นแตรเหมือนกันกับ BMW รุ่นก่อนๆ แต่คราวนี้จะเป็นตะเข็บจริง หนังจริง แถมด้วยแต้ม 12 นาฬิกาบริเวณเหนือพวงมาลัยอีกด้วย ซึ่งก็ไม่พลาดติดตั้ง Paddle Shift และโหมดการขับขี่ถึง 2 โหมดที่ตั้งไว้ล่วงหน้าอีกด้วย ส่วนแป้นเหยียบนั้นก็ยังคงเป็นแบบอลูมิเนียมตามสูตร ส่วนคอนโซลกลางแน่นอนว่าปุ่มสตาร์ทจะเปลี่ยนเป็นสีแดง และสวิตช์สีแดงบางส่วนนั้นก็จะมีการแต้มเพื่อความดุดันยิ่งขึ้น ส่วนแป้นคริสตัล Craft Clarity นั้นก็จะมีการสลักโลโก้ M เพื่อความดุดันอีกต่างหาก สำหรับเบาะนั่งก็จะมาเป็นแบบทรงสปอร์ตและดูปราดเปรียวยิ่งขึ้น หุ้มด้วยหนังเมริโนและก็จะมีโลโก้ M บริเวณฐานรองพนักพิงศีรษะอีกด้วย ซึ่งแน่นอนว่าสายเข็มขัดนิรภัยก็จะทำเป็นแบบแถบ3สีตามระเบียบ โดยโทนสีนั้นก็จะมาพร้อมกับสีดำตัดส้มคาราเมล และที่สำคัญความสะดวกสบายหลาย ๆ อย่างนั้น ก็ไม่ได้ถูกถอดออกไปจากรุ่นปกติแต่อย่างใด เรียกได้เลยว่าครบทั้งความสปอร์ตและความสะดวกสบายในคราวเดียวกัน ส่วนระบบความปลอดภัยนั้น แน่นอนว่ายังคงมาตรฐาน BMW เหมือนเดิม ทุกรุ่นจะมาพร้อมกับระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนรถออกนอกเลน และตรวจจับเลนกลับรถได้ ระบบอ่านป้ายจราจร และจำกัดความเร็วโดยอัตโนมัติ และระบบช่วยถอยจอดกลับถอยหลังอัตโนมัติ แต่ถ้าเกิดเป็นบางรุ่นก็จะได้ระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลน และจะมีการใช้พวงมาลัยช่วย ซึ่งอารมณ์ประมาณแบบ Highway Driving Assist ของทางฝั่งรถเกาหลี พร้อมกันกับระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันทุกย่านความเร็ว ระบบจำกัดความเร็วอัตโนมัติตามป้ายจราจร ซึ่งจะอ้างอิงผ่านระบบนำทาง Navigator แถมด้วยระบบช่วยถอยจอดอัตโนมัติสามารถสั่งงานผ่านมือถือได้ เรียกได้เลยว่าระบบมาตรฐานนี้ก็ เรียกได้เลยว่าก็ค่อนข้างจัดเต็มตามมาตรฐาน BMW เช่นเคย ในเมื่อเป็นตัวแรงทั้งทีก็ต้องมาพร้อมกับเครื่องเบนซินเทอร์โบ 4.4 ลิตร V8 M Twin Power ซึ่งจะมีกำลังรวม 727 แรงม้า แรงบิด 1,000 นิวตันเมตร ประกอบไปด้วยแรงม้า 585 แรงม้า แรงบิด 750 นิวตันเมตร มอเตอร์ไฟฟ้าซึ่งจะมีกำลัง 197 แรงม้า แรงบิด 280 นิวตันเมตร ถ้าพูดถึงมอเตอร์ไฟฟ้าแน่นอนว่าต้องเป็นไฮบริด และที่สำคัญยังคงเป็นแบบ Plug-in Hybrid ซึ่งจะมีแบตเตอรี่ความจุ 22.1 กิโลวัตต์ชั่วโมง รองรับการชาร์จไฟ AC อยู่ที่ 7.4 กิโลวัตต์ ซึ่งแน่นอนว่าเกียร์อัตโนมัติต้องมาเป็นแบบ 8 จังหวะ M Steptronic มีเฉพาะขับเคลื่อน4ล้อ xDrive เท่านั้น งานวิศวกรรมให้มาแบบเต็มแผงกันเลยทีเดียว เริ่มจากช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ Double Wishbone ด้านหลังเป็นแบบ Five Link ซึ่งแน่นอนว่าจะมีระบบ Adaptive ที่สามารถแปรผันตามสภาพถนนได้ในสไตล์ของ M เหมือนกันกับพวงมาลัยที่จะเป็นแบบอัตราทดแปรผัน M Servotronic แถมล้อหลังยังสามารถเลี้ยวได้สูงสุดถึง 1.5 องศา ส่วนระบบเบรกนั้นจะเป็นแบบ Compound Style M แต่สามารถอัปเกรดเป็นแบบคาร์บอนเซรามิกได้ นอกจากนี้ฟังก์ชันการขับขี่นั้นก็จะมีโหมด Individual สำหรับควบคุมได้ตามใจชอบ ติดตั้ง Launch Control ในการออกตัว พร้อมกับเสียงสังเคราะห์เพื่อเพิ่มความเร้าใจ เฟืองท้ายเป็นแบบ Active M Differential พร้อมกับโหมดการขับขี่แบบสไตล์ M ทั้งระบบช่วยควบคุมการทรงตัวที่จะ Advanced ขึ้นไปอีก แต่จะเป็นการปิดระบบ ADAS ทั้งหมดอย่าง M Dynamic Mode แล้วก็เช็คพฤติกรรมการขับขี่ในภาพรวม M Drive Professional พร้อมกับจับเวลาในการขับขี่บนสนาม M Lap Timer และควบคุมการปล่อย Boost อย่าง Boost Control และนอกจากนี้เนื่องจากเป็นระบบ Plug-in Hybrid จึงต้องมีการเพิ่มโหมดการขับขี่ด้วยไฟฟ้า ซึ่งสามารถขับเป็นแบบไฟฟ้าเพียวๆ หรือโหมดไฮบริดได้ขึ้นอยู่กับว่าเราจะตั้งแบบไหนอีกด้วย สำหรับ All-New BMW M5 จะโชว์ตัวในงาน Goodwood Festival of Speed ในช่วงเดือนกรกฎาคมปีนี้ และจะประกอบในโรงงานที่ Dingolfing ซึ่งจะอยู่ในเยอรมันในช่วงเดือนเดียวกัน และปีเดียวกัน พร้อมขายจริงในช่วงเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไป โดยจะเริ่มจากฝั่งอเมริกาเหนือก่อน และประเทศอื่นๆ จะตามมาในภายหลัง ส่วนประเทศไทยจะขายหรือไม่ค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่ง อย่างไรก็ตามใครที่อยากรอเวอร์ชัน Competition ที่จะมีความดุดันยิ่งขึ้น หรือจะเป็นเวอร์ชัน CSL หรือจะเป็น CS ที่จะลดชิ้นส่วนที่ไม่จำเป็นออกไปเพื่อให้น้ำหนักนั้นเบาลง แต่เขาจะทำหรือไม่เอาเป็นว่าหลังจากนี้ค่อยมาคุยกันอีกทีหนึ่งครับ